ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งต่อไปจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่นะคะ กวางทำออกมาเป็นรายธาตุไปเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะสแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านสะดวกเลย กวางฝากกดไลค์นิดนึงค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะ กวางอยากจะทำคลิปนี้ให้สั้นๆกระชับกระชับนะมาดูกันค่ะ มีไพ่7ไม้นะคะ ตามด้วย9ไม้ค่ะ แล้วก็7เหรียญค่ะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักมากนัก ไม่ได้อยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกับใครนะคะ ไม่ได้อยากมีเพื่อนใหม่นะยังอยากอยู่กับตัวเองนะคะ ยัง อยากที่จะทำงานนะคะ เก็บเงินนะ มันมีไพ่ของการเก็บเงินการลงทุนอยู่นะคะ บางคนทำงานหนักมาก แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตไว้นะคะ อยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อรถนะคะ อยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่ ดังนั้นก็คือโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ เห็นไหมว่ามันมีไพ่แต่ไพ่ไม้กับไพ่เงิน โฟกัสในเรื่องของงานเงินนะหรือบางทีเนี่ยไพ่เก้าไม้เนี่ยมาบอกอีกว่าตัวคุณนั้นน่ะบางทีอยากอยู่คนเดียว อยากที่จะคิดทบทวนกับตัวเองนะคะ ไม่ได้อยากที่จะเอาคนอื่นมาวุ่นวายอยู่ในชีวิตนะคะ หรือตัวคุณนั้นน่ะเคยเจอความรักที่เหนื่อย ความรักที่เรารู้สึกว่ามันต้องวิ่งตามเขา ให้เขามาสนใจเราหรือว่าเราทำเพื่อเขาเป็นฝ่ายเดียวคุณรู้สึกเหนื่อย การงานมันก็เหนื่อยพอแล้ว ภาระที่มีอะไรต่างๆมันก็เยอะมากพอแล้ว ดังนั้นไม่อยากจะสนใจอะไรพวกนี้อีกแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะปิดประตูตัวเอง นะ เห็นไหมไพ่มันเป็นเก้าไม้เนี่ย มันเป็นเหมือนแบบ ซี่ซี่อย่างเงี้ยมันคือกำแพงค่ะ เป็นอีกในหนึ่งคือกำแพงนั่นเอง มาดูต่อนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกบ้างนะถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งที่กวางพูดไปเมื่อกี้มันตรงอย่างหนึ่งนะคะก็สามารถดูได้จนจบทั้งคลิปเลยไม่แน่ในคลิปนี้นะคำตอบอาจจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ มาดูต่อนะมีไพ่เด็กถือไม้ค่ะ Page of Wands นะคะแล้วก็ตามด้วย Queen of Swords นะคะ แล้วก็สามไม้ เห็นไหมมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่าอยากที่จะทุ่มเท นะพละกำลังทั้งหมดที่มีไปกับเรื่องงานนะคะบางคนเนี่ยกำลังที่จะเขาเรียกว่าสิ้นปีแล้วเนาะมีการคิดคำนวณโบนัสนะคะมันก็งานเยอะงานหนักหรือว่าอาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งเราก็รู้สึกว่าต้องทุ่มเทหน่อยต้องทำให้แบบว่าหัวหน้าเห็นศักยภาพในตัวเราอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยเก็บเงินเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อไปเที่ยวเมืองนอกค่ะ เพื่อไปเที่ยวเมืองนอกเพื่อไปเที่ยวตามที่ต่างๆไม่จำเป็นต้องเมืองนอกก็ได้เที่ยวตามที่ต่างๆที่เราอยากจะไป นะคะหรืออีกในหนึ่งนะ ไพ่สามไม้เนี่ยคือไพ่ของการรอคอยด้วยนะ ไพ่ของการ waiting นะคะ เราเนี่ยกำลังรอคอยใครสักคนอยู่หรือเปล่าคะ ทำตัวเหมือนเย็นชาทำตัวเหมือนบล็อกคนใหม่ๆ เหมือนบล็อกไม่อยากเข้ามาฉันไม่อยากจะคุยอะไรกับใครคนใหม่ๆเลยแต่จริงๆคุณกำลังรอใครสักคนอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อค่ะว่าความรักครั้งเก่าที่คุณรอคอยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมมีโอกาสที่จะหวนคืนไหม เดี๋ยวกวางขอสับไพ่นิดนึงนะจริงๆอ่ะกวางสับไว้แล้วล่ะ นะคะ ขอดูหน่อยมีโอกาสที่จะหวนคืนไหมนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็8ถ้วยค่ะแล้วก็ตามด้วยอัศวินถือไม้ค่ะถามว่าจะหวนคืนไหมกวางคิดว่าไม่น่าจะหวนคืนนะ มันจะมีช่วงระยะเวลาของตัวคุณเนี่ยค่ะคุณอาจจะทำงานหนักมากๆเพื่อที่จะลืมใครสักคนหนึ่งก็ได้ และ คุณต้องให้เวลากับตัวเอง และคุณจะลืมได้ในที่สุด คุณจะรู้สึกว่าความรักเก่าๆมันคือของเล่น กวางดูพูดแรงไปไหมแรงไปเนอะเอาเป็นว่าความรักเก่าๆอ่ะคือมันผ่านมาแล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะไปโฟกัสแล้ว นะ มันแบบมันเบื่อไปแล้ว มันไม่มีอะไรน่าค้นหาอีกแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนตัวคุณนั้นทุ่มเทให้กับความรักที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ ทุ่มเทแล้ว เนาะไม่ค่อยได้อะไรกลับมาสักเท่าไหร่ ดังนั้นกวางคิดว่าความรักเก่ามันจะไม่กลับมาละ คุณรอก็จริง นะคุณรอก็จริงอาจจะรอมองเขา บางคนอาจจะเจอความรักที่ toxic มาก่อนโดนนอกใจโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองเขาด้วยความว่า เมื่อไหร่มันจะสะดุดก้อนหินนะ เมื่อไหร่ชีวิตจะแบบจะพังนะอะไรแบบนี้เราอาจจะส่องแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นการรอคอยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกลับไปนะ มีใครตรงกับแบบนี้บ้าง มองดูว่าเมื่อไหร่หล่อนจะตกบันไดนะอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเปรียบเปยนะการเปรียบเปยกวางไม่อยากที่จะพูดแบบว่าดูแล้วมันไอ้นี่ส่อเสียดเกินไปนะคะก็เลยเปรียบเปยว่าเมื่อไหร่หล่อนจะตกบันไดนะ นะ เอามาดูนะคะว่า ในเมื่อเราไม่ได้รอความรักเก่าแล้วอะเรามาดูรักใหม่ดีกว่า นะดูรักใหม่หน่อย จะมีเข้ามาไหมงานเยอะงานหนักเงี้ย จะไปเอาเวลาไหนไปเจอรักใหม่เนี่ยอะ มีโอกาสเจอนะ มีโอกาสเจอ ไพ่ขึ้นมาค่ะมี6เหรียญนะคะ9ถ้วยค่ะแล้วก็2ไม้ค่ะมีโอกาสที่จะเจอความรักใหม่ๆแล้วก็คิดว่าคนคนนี้เข้ามาเป็นสีสันให้คุณด้วยเห็นไหม ถ้วยเต็มเลย ถ้วยมันคือความรู้สึกค่ะถ้วยมันคือความรักความอบอุ่นนะคะใครที่อ่านไพ่เป็นนะใครที่พอแบบดูดวงบ่อยๆนะแล้วดูไพ่เป็นเนี่ยถ้วยมันคือความรักความรู้สึกค่ะแต่จำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้ ที่เราดูไพ่ชุดแรกไปของคุณมีทั้ง9ไม้มีทั้ง7ไม้ ไม่มีถ้วยเลยชีวิตค่อนข้างมีแต่ภาระหนักหนาสาหัสมีแต่ปัญหาเนอะแต่ว่าคนคนนี้ค่ะที่จะเข้ามาในชีวิตเราอ่ะจะนำพาซึ่งความสุขมา ให้เราแฮปปี้เนอะ นะคะ จะพาเราไปในสิ่งที่ดีๆบางคนเข้ามาอาจจะมีเปย์ take care ดูแลเก่งด้วยนะ และการที่คุณจะได้เจอเขาคนนี้มาดูโฟกัสให้ดีๆนะคะ การที่คุณจะได้เจอกับเขาคนนี้มีโอกาสเจอผ่านทางออนไลน์ค่ะสองไม้คือออนไลน์เนาะ social network ทั้งหลายนะคะแบบ dating application dating app อะไรแบบนี้นะคะรีบๆไปโหลดกันหรือแม้กระทั่งคุณแบบไปท่องเที่ยว อ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ซีกโลกก็ได้เอาเป็นว่าให้คุณออกจากบ้านนะคะ กวางแบบขอร้องให้คุณออกจากบ้านนะออกจากบ้านไปเที่ยวกับเพื่อนนะอันนี้ไปกับเพื่อนนะ9ถ้วยไปกับเพื่อนไปปาร์ตี้ไปสังคม ไปนะออกไปนะออกไปแล้วจะได้เจอใครใหม่ๆค่ะ เขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่ก็ได้แต่ว่าคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุข มีความสุข มาแบบจุดประกายไอเดียในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวกวาง ขอเปิดไพ่ราศีหน่อยนะคะว่าราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ย มีกี่ราศีเนาะ เอาไว้เป็น guideline นะคะแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยถ้าอยากจะดูว่าราศีไหนธาตุไหนเจอเขาที่ไหน เนี่ยสามารถดูใน birth chart ได้ดูในดวงส่วนตัวได้ใช้โหราศาสตร์สากลได้นะคะมาดูกัน ราศีแรกค่ะราศีสิงห์นะคะ Gemini ราศีมิถุนค่ะ ตามด้วยราศีมีนค่ะ ราศีพฤษภนะคะต่อไปราศีสุดท้ายนะ ราศีพิจิกค่ะ แล้วเดี๋ยวกวางก็จะมาเปิดไพ่ characteristic นะคะมาดูกันว่าคนใหม่ที่เข้ามาของคุณเนี่ย character เขาจะเป็นยังไงนะคะ มันก็จะมีดีไม่ดีเนอะเราก็ตัดเอานะคะ กวางขอสับไพ่นิดนึง มาดูกันกวางจะเปิดทั้งหมด10ใบนะคะ10ใบ ใบแรกเขาบอก friendly นะคะคนนี้ friendly มากๆก็ เนี่ยแหละมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจในเวลาอยู่กับเขาเขาว่าชวนเราคุยได้จากเราเนี่ยทำงานแบบไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครใหม่ๆเนี่ยคนคนนี้เขาจะช่วยคุณได้นะคะ อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ใครชอบแนวนี้นะคะเลิศนะ มาดูต่อค่ะมีอารมณ์ศิลปินด้วยนะ มีความติสด้วยนะคะ ขออย่าให้คุณติด ไปด้วยก็พอถ้าเกิดติดกับติดอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหบันเทิงเลยนะมาต่อค่ะคนนี้เก่งภาษาค่ะเห็นไหมเมื่อกี้กวางลืมบอกไปนิดนึงค่ะว่ามีไพ่สองไม้ใช่ไหม ไพ่สองไม้เนี่ยหมายถึงว่าคนนี้อาจจะเป็นคนแบบต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะคน ต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบเนี้ยนะคะนี่เห็นไหมเขาอาจจะเก่งภาษาหรือว่าเขาอาจจะไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ เราก็ตีความไปเนาะ เป็นคนที่จริงใจค่ะแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ ใบที่6ค่ะเขาบอกว่าคนนี้เขาพูดจาดีมีวาทศิลป์นะคะ ต่อนะคะ เขาบอกว่า จูบเก่งเธอ <laughs> เขาบอกจูบเก่งนะมาดูต่อนะคะอุ้ยเขินเลย ใจร้อนก็ต้องมีอะไรที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเนอะจะดีหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะคนเราเนอะไม่มีใครขาวตลอดแล้วไม่มีใครที่ดำมืดตลอดนะคะ เลือกเยอะเลือกมาก นะเขาเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากด้วยนะคะ มาต่อนะคะ รักธรรมชาติ บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องไปเที่ยวแบบที่ธรรมชาติ แต่อย่าไปแบบว่าอะไรนะช่วงนี้ที่นี่กำลังแรงเนาะหมูเด้งอ่ะ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรเขาเขียวปะเขาเขียวลองไปเที่ยวเขาเขียวเผื่อเจอใคร ปรากฏเขามาเป็นครอบครัว <laughs> ปรากฏเขามาเป็นครอบครัวกันเนอะเขาพาครอบครัวมาดูน้องๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ครบแล้วเนอะ อ่ะ character จบไปแล้วค่ะ แล้วก็จบแล้วสำหรับชาว ธาตุลมนะคะความรักของครั้งต่อไปของคุณจะเป็นความรักครั้งเก่า หรือว่าจะเป็นความรักใหม่ กวางมองว่ามันจะเป็นใหม่มากกว่า เหมือนเก่าอ่ะ คุณก็แค่รอเฉยๆอ่ะ แค่แบบ มองดูว่าแบบคนเก่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากที่จะกลับไป เพราะมันตัดไปแล้วอ่ะ พอรู้ว่ากลับไปนี่มันก็คงต้องเหนื่อยเหมือนเดิม นะ มันเป็นความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลม และกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้จริงๆนะคะ นะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ยินดีมากๆเลย สามารถจิ้มลิงก์ได้เลย แล้วก็ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย